สุขาหญิงนะครับ นี่คือหญิง และนี่คือสุขาหญิงสุขานะครับ
มีห้องน้ำ เดี๋ยวดู
สุขาชายเฮียไป เดินทางกลับบ้านกัน กลับรัง RTM
ลูกน้องเปลือกกำลังรออยู่
เรากลับบ้านไปลง YouTube
เอาลงเฟซบุ๊กด้วยให้มันเจ๊งเลย จะได้ไปเล่นไฮไฟต่อ
ลง ไฮไฟก็เจ๊งอยู่แล้ว จะให้เจ๊งกว่านั้นอีกเลย
นุ่มโอ้ ห้อง สภาพหลังเล่นน้ำ
ยังรออยู่ แก แต่ก็